สวัสดีครับ ครั้งนี้เราก็จะมาวาดรูปตัวแร็คคูนกันนะครับ สำหรับตัวแร็คคูนนะครับ เริ่มต้นเราก็วาดส่วนหัวขึ้นมาก่อนนะครับ แบบนี้นะครับ ได้ส่วนหัวของแร็คคูนนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่ แว่นตาให้แร็คคูนเลยครับ เป็นแว่นตาแบบนี้ครับ ช่วย นี่แบบนี้นะครับ แล้วก็ใส่ วงดวงในตาครับแบบนี้ แบบนี้ครับ ยังไม่พอนะครับ เราก็ใส่ดวงในตาดำ ข้างในอีก ชั้นหนึ่ง ครับ แล้วตรงนี้เราก็ ใส่แววตานิดหน่อยแล้วก็ ระบายสีดำข้างใน แบบนี้ครับ ทั้งสองข้างนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ได้ตาแล้วนะครับ เราก็มา ที่ปากและจมูกของแรคคูนนะครับ เราก็สร้างวง กลมๆลีๆแบบนี้ขึ้นมาครับ เป็นส่วนของปากนะครับ ใส่ กลมๆดำๆข้างในครับ เป็น จมูกของ แรคคูนนะครับ จมูกนี่ใหญ่กว่าตานะครับ นิดหน่อยนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่ ปาก แบบนี้ครับ เอาละ สำหรับในส่วนหูของแรคคูนนะครับ หูแรคคูนจริงๆจะเป็นหูรูปทรงแหลมนะครับ แต่ว่า ในการ์ตูนนี้เราจะวาดให้เป็นหูกลมนะครับ แล้วก็วาดหูกลมเล็กๆขึ้นมานะครับ เหมือนหูฮิปโปนะครับ แบบนี้ก็พอ นะ ส่วนใครจะวาดเป็นหูแหลมเหมือนของจริงก็ได้เหมือนกัน แบบนี้นะครับ ได้ หัวของแรคคูนแล้วนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็มาวาดส่วนตัวกันนะครับ เราจะวาดแบบ ตัวตุ๊ตะตุ๊ตะหน่อยนะ คือตัวอ้วนๆนะครับ แล้วก็ ชวบ ชวบ เป็น เส้นในของมือนะครับ แล้วก็ อีกเส้นหนึ่ง แบบนี้นะครับ เราก็ใส่ มือให้แรคคูนนะครับ 1 2 3 นิ้วนะครับ ก็มาเชื่อมกัน แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่ตัว แรคคูน แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ ใส่ท้อง ให้แรคคูน เท้าครับเท้าแรคคูน ทั้งสองข้าง นะครับ ต่อไปก็ส่วนหางของแรคคูนครับส่วนหางของแรคคูน แบบนี้นะครับ วับวับ แล้วก็ใส่ แบบนี้นะครับแล้วก็ใส่ บ้างครับ 1 2 3 4 5นะครับ ตรงปลายนี่เขาจะเป็นสีดำนะครับ นี่แบบนี้ทำมาร์กไว้ก่อนเลย นะครับก็มาเป็นแบบนี้ นะ โอเค แบบนี้นะครับ ต่อไปเราก็จะมา ลงสีกันนะครับ ครับหลังจากที่เราระบายสีเสร็จแล้วนะครับเราก็จะเพิ่มในส่วนของ รายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นนี่แก้มแดงนะครับเราก็ใส่ไปแล้วก็ ตอนระบายสีแล้วก็เพิ่มเส้นขนลงไปแบบนี้นะครับ เราก็จะได้ตัว แรคคูนแล้วนะครับ สวัสดีครับ